สวัสดีครับเพื่อนๆอยู่กับผมนะครับช่างบ๊อบซ่อมดัมซิ่งนะครับวันนี้จะพามาดูเพื่อนๆมาดูเจ้าซูโม่สองสองเจ็ดนะครับ ไหนก็ทางเรา เอาช่างบ๊อบเราก็ติดตั้งตัว แป๊บ ไฮดรอลิก เดินมาหาลูกพ่วงนะครับตัวนี้เป็น แม่ตัวนี้จะจะไม่มีตัว ไฮดรอลิกลูกนะครับตอนนี้ก็ติดตั้งเรียบร้อยแล้วกำลังเพิ่มถังไฮดรอลิก ลูกด้วยอันหนึ่งนะครับแล้วก็เดินระบบลมให้ใหม่นะครับ ระบบลมมาหาลูก ใช้ระบบลากลูกนะครับ ตั้งลำโพงให้เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็กำลังลองดำลูกอยู่นะครับพอดี ตอนแรกไม่มีถังถังพัก ตรงตัวดำลูกนะครับก็เลยน้ำมันไฮดรอลิกเวลาเราลงดำปุ๊บมันย้อนกลับไปหาแม่ นี่เราทีมงานเราก็กำลังลองนะครับ โดยเสียโต้งนะครับซูโม่ก็ตัวนี้ก็มีลูกแล้วครับ ปีที่แล้วก็ลากอ้อยโดยลากแค่แม่เดียวนะครับ นี่ก็เสียโต้งก็ได้ทำสีใหม่นะครับซูโม่สองสองเจ็ดตัวนี้เป็นรถเดิมๆนะครับ เลยเลย มาได้ มาได้ไหมหมดแล้วครับนี่ขึ้นดำสุดแล้วครับ เยอะจ่อใต้ๆจ้ะ จ่อด้วยลายลมท่าน เอาจะลองลงดูก่อนครับว่าน้ำมันมันจะกระโชกไป ถังพักตัวหน้าพอดีถังพักตัวหน้ามันเป็นถังเล็กครับ เอาตัวถังลมมาแปลงใส่นะครับ ก็ต้องเดี๋ยวก้มไปดูว่ามันมาไหม นี่ก็เสียโต้งเราก็ได้จัดทำสีใหม่นะครับ เก็บสีใหม่ทำลายใหม่ครับลายลายเดิมครับแต่ว่า ทำตัวซื้อลูกมาก็จะทำให้เหมือนแม่นะครับทำสีใหม่ทำเองครับเสียโต้งก็เก่งครับ ก็ประมาณเดือนหนึ่งแล้วครับยังไม่เสร็จครับ เฉพาะทำสี ก็มีทีมงานเรานะครับ นี่ก็เพิ่มถังนะครับนะครับถังถังพักตัวเล็กนะครับ แต่ก่อนไม่มีนะครับ ก็เดี๋ยวขอสวัสดีเพื่อนๆ คลิปนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าก็จะพาเพื่อนๆมาดูตัวสายลมที่เดินไว้นะครับ สวัสดีครับ ฝากติดตามนะครับ